Bring me back to where we started out. Get me out of now.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyT Channel นะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะ เนื่องจากไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดในเมืองไทยนี่ค่อนข้างหนักเอาการนะครับ ผมก็เลยไปฉีดวัคซีนมา ทีนี้ผมก็จะมารีวิวว่าวัคซีนที่ผมฉีดนั้นก็ฉีดของตัวอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนก่อนฉีดหลังฉีดเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันไป เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้จะมารีวิวใช่ไหมเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะผมเป็นไข้เลยนะครับ หลังจากฉีดตัวนั้นไปนะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าผมฉีดอะไรบ้างนะครับ ผมฉีดวัคซีนแบบสูตรไขว้นะครับ ก็จะเป็น ซีโนแวคเนาะผสมกับแอสตราเซเนกานะครับเอามาผสมรวมกันนะ ก็ถามว่ามันดีที่สุดไหมต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องเลือกป้องกันตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะตอนนี้นะ มันเลือกไม่ได้นะมันพูดไม่ค่อยได้ครับ โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาเรื่องของการฉีดวัคซีนกันต่อดีกว่านะผมไปฉีดที่เซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ ก็ไปเนี่ยแต่เช้าเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ต้องรอคิวนานเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมใช้เวลาทั้งวันเลย เนื่องด้วยที่ว่าเขารวมกันระหว่างวันที่1ถึง31 กรกฎาคมด้วยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียน ต้องบอกก่อนว่าคนที่จะฉีดวัคซีนนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับในแอปนะเป็นของมหาราชนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับเอาไปให้ไปลงทะเบียนกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ มาทีนี้มาต่อนะครับ วันที่ผมได้ไปฉีดนะครับ ผมฉีดเข็มแรกเนี่ยเป็นวันที่10อันนี้เป็นใบนัดนะครับ คุณผู้ชม วันที่10 สิงหาผมไปฉีดมา ก็ต้องบอกเลยว่าเข็มแรกเนี่ย มัน ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีผลอะไรเลยนอกจากปวดไหล่นะฮะ ปวดไหล่อย่างเดียวเลย เจ้าตัวซีโนแวคนะ แต่แล้วก็ปวดขานะ เพราะว่ายืนรอคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ห้างเขายังไม่เปิดตอนนั้นนะครับ ที่โคราช ยังมีการล็อกดาวน์อยู่นะครับ ห้างสรรพสินค้ายังไม่ได้เปิดทำการ ก็พื้นที่ในการรอจึงค่อนข้างจำกัดนิดนึง แล้วก็คนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ คนนี่เกือบหมื่นได้นะ ผมได้คิวที่เท่านี้นะฮะ แต่ผมอาจจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก แต่ว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ เขาต้องพูดทั้งวัน ต้องจัดแจงคน จัดแจงคิว ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่คอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ อันดับแรกเราจะได้กระดาษแผ่นนี้ ผมจะแปะไว้ให้ ซึ่งให้กรอกประวัติส่วนตัวเรานะครับ แบบอายุเท่าไร วันเดือนปีเกิดเลข 13 หลักนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ก็คือบัตรประชาชนด้วยครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่พร้อมนะ คนที่ยังเป็นไข้อยู่หรือ มีอาการอะไรก็เดี๋ยวบอกหมออีกทีนึงนะครับ ว่าจะฉีดได้ไหมเนาะ ทีนี้เราก็จะให้เราไปรับบัตรคิวนะ บัตรคิวเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราไปรับที่ชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นศูนย์อาหารนะของเซ็นทรัลนครราชสีมา เพราะว่า พอรับบัตรคิวเสร็จ เขาถึงจะให้ขึ้นไปที่ชั้น 4 ชั้นโรงหนังนะครับ พอขึ้นไปชั้น 4 เสร็จนะครับ เขาก็จะให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็จะมีโต๊ะเป็นเคาน์เตอร์ของพนักงาน น่าจะเป็นของสาธารณสุขนะ ให้เราเช็คสิทธิ์ว่าเราได้ลงทะเบียนไหม ตรงกับวันที่เขานัดมาฉีดวัคซีนไหมนะครับ ทีนี้พอตรงอะไรทุกอย่างเสร็จก็เหลือเตรียมตัวฉีดอย่างเดียวแล้วนะครับ ทีนี้พอเขาเรียกคิวที่จะให้ไปฉีดนะครับ เขาจะเรียกล็อตละประมาณ 50-100 คนนะครับ ค่อยๆเดินเข้าไป พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เรานะครับ ไป กรอกประวัติ ว่า เราแพ้ยาอะไรไหม สอบถามเรานะครับ ว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เดินทางไปไหนไหม ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือเปล่านะครับ ขอให้แจ้งข้อมูลจริงนะครับ เพราะว่า มันมีผลนะครับกับตัวเรานะครับ การฉีดวัคซีนอะไรเข้าไปในร่างกายเราอยากให้นึกถึงชีวิตเราก่อนนะครับ เกิดมาครั้งหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถ restart ได้ใหม่นะครับ ก็บอกความจริงเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางทีคนที่แพ้เนี่ยอาจจะ ก็มีให้เห็นนะครับในข่าวเนาะ มันค่อนข้างอันตรายแล้วก็sensitive มาก พอเราแจ้งข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับให้กับทางพยาบาลไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ ถือกล่องกล่องนี้ครับ เพื่อที่จะไปฉีด กล่องกล่องนี้แหละครับ ที่จะเป็นเข็มยาของเรานะครับ กล่องวัดดวงครับ <laughs> ก็พอกล่องเสร็จแล้วพยาบาลเขาก็จะบอกว่านี่ถึงไปนั่งตรงนี้ได้เลยคิวนี้คิวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้แหละครับ การฉีด ซึ่ง ถ้าเจอคุณหมอมือเบาก็โชคดีไปนะครับ แต่ผมเจอคุณหมอมือเบานะฮะ เราก็ ฉีดตามนั้นเลย หลังจากฉีดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราไปนั่งรอประมาณ 15-30 นาทีนะ แต่หลักๆก็คือ 30 นาทีนะครับ ถ้ามีอาการอะไรก็ดื่มน้ำกลับบ้านได้เลยนะครับ นอนพักผ่อนให้เต็มที่ วันที่ 7 กันยานะครับ หมอนัดอีกทีหนึ่งนะ วันที่ 7 กันยาให้ไปฉีด ก็ทำตามปกติครับ ไปรับคิวชั้นใต้ดินเหมือนเดิม แต่ตอนนั้นอ่ะมันห้างมันเปิดแล้วนะครับ เราก็สามารถ หาของกินได้ง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งรอค่อนข้างเพียงพอนะ พอได้รับบัตรคิวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปได้ด้านบนเหมือนเดิมครับ ไปรอฉีดเหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม ได้รับกล่องสอบถามประวัติเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือตัวยาที่ผมฉีดนะครับ ตอนแรกผมฉีดซีโนแวคใช่ไหมครับ ทีนี้ผมมาฉีดแอสตราทีนี้มันมาควบรวมกันเนี่ย เข็มแรกไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปนะครับ แต่เข็ม2เนี่ย ผมฉีดเสร็จใช่ไหม ผมก็มานั่งดูหนังสักพักหนึ่งตาแม่งร้อนเว้ย เฮ้ เป็นไรวะ ผมเลยกินยานะครับ พารานะครับไป2เม็ด ทีนี้หลับไป ตอนหลับในฝันผมยังคิดว่าแบบก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ <laughs> ผมก็พูดเวอร์ไปนะครับ หลับแล้วผมก็รู้สึกไม่มีอะไร แต่ประมาณตีสามเว้ย ตีสามเนี่ยสนุกเลยครับ อาการเหงื่อแตกนะครับ แต่แม่งหนาวเว้ย ห่มผ้าก็แล้ว ใส่เสื้อกันหนาวหลายๆชั้นก็แล้ว แต่ถามว่าปวด กระดูกปวดอะไรไหม ไม่ปวดนะครับ มันมีแค่อาการเหมือนเป็นคนคล้ายๆแบบไข้หวัดใหญ่ มันจะหนาวแบบ หนาวสั่นนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเจอเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันนะ แต่มันเจอแล้วผมก็โอ้ไปเอาเสื้อผ้าอะไรมาใส่ให้มันหนาๆนะ ตื่นเช้ามานี่มันจะหนักหัวหนักตัวเลยนะครับ ก็ลางานไปตามระเบียบครับ นี่แหละครับ ผลของแอสตราเข็ม2 ทีนี้ผมก็ ประมาณวันหนึ่งมั้งครับ วันหนึ่งถึง2วันเนี่ย ก็จะค่อนข้างดีขึ้นเองนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังเลยนะ ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Bangkok Hospital นะครับ หรือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ 5 ข้อควรรู้ก่อนฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะมี1นะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมร่างกายนะครับ นอนหลับให้เพียงพอนะครับ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ ชาหรือกาแฟนะครับ ชาหรือกาแฟ แอลกอฮอล์พวกนี้มันอาจจะมีสารกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับ แล้วก็ ไม่มีไข้หรือไม่มีอาการใดๆนะครับ ก่อนฉีดอย่างที่ผมบอกไปนะ แล้วก็งดออกกำลังกายหนักนะครับ ก่อนฉีดและหลังฉีดงดออกกำลังกายอย่างน้อย2วันนะครับ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะครับ และสามารถรับประทานยาประจำตัวได้นะครับ ข้อนี้ ทีนี้เรามาดูข้อ2นะครับ พบแพทย์ประจำตัวกรณีมีโรคประจำตัวอาการยังไม่คงที่ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะมีแพทย์นะครับ คอยสอบถามก่อนอยู่แล้วครับว่า คุณมีโรคประจำตัวอะไรไหม ตอนนี้กินยาอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะ 3นะครับ เตรียมบัตรประชาชนนะครับ ตามวันเวลาที่นัดนะครับ สวมแมสนี่เราต้องสวมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดนะครับ สำคัญเลยคือเตรียมบัตรประชาชนไปนั่นแหละครับ เพื่อไปเช็คสิทธิ์ต่างๆนะครับ ข้อ4นะครับ การแต่งกาย ผมลืมไปเลยข้อนี้ การแต่งกายนะครับ ควรใส่เสื้อที่มันแบบ ฉีดได้ง่ายนะครับ แบบดึงขึ้นปุ๊บฉีดปั๊บเลยนะครับ หรือเสื้อแบบเว้าไหล่นิดนึงก็ได้ครับ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ เว้าไหล่กำลังดีนะครับ แต่เว้าตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันคนละเรื่องครับ ทีนี้นะครับ ฉีดวัคซีนแขนที่ไม่ถนัดนะครับ อันนี้ดีครับ บางคนนะครับ ถนัดข้างนี้ลืมตัวครับ หันขวาครับ คุณพยาบาลเขาก็ต้องทำเวลานะครับ คนเยอะฉีดปุ๊บเรียบร้อยครับ ขับรถเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ หลักๆที่เราต้องเตรียมก็คือสุขภาพร่างกายของเราเอง บัตรประชาชนนะครับ หลีกเลี่ยงชากาแฟ นอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็งดออกกำลังกายหนักนะครับ ใครมีโรคประจำตัวอะไรก็แจ้งเข้าไปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ สำหรับคนที่จะเตรียมตัวไปฉีดหรือหลังฉีดนะครับ ใครที่มีอาการเอฟเฟกต์อะไรก็สามารถไปแชร์กันได้นะสำหรับคนที่ฉีดแล้วหรือยังไม่ฉีดก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปละวันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ